รู้ไหมว่าการเข้าคุกเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้คนไข้เนี่ยตาบอดได้เยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นเบาหวานขึ้นตาหรือต้อหินนะคะ เข้าไปข้างในเนี่ยจะต้องดูแลตาดีๆนะ เพราะจากประสบการณ์ของหมอนะคะ คือส่วนใหญ่เข้าไปแล้วอ่ะเขาจะไม่ค่อยได้หยอดยา แล้วก็อาหารที่แบบคุมน้ำตาลอะไรเงี้ยก็คุมได้ไม่ค่อยดี ส่วนใหญ่กลับออกมานี่คือแบบหนักเยินมากเลย บางคนคือกลับออกมาก็แบบโอ๊ยดีใจเนาะเราพ้นโทษแล้วตั้งใจจะกลับมารักษาอะไรเงี้ยโอ้โหรักษาไม่ได้แล้วนะคะ นอกจาก2โรคนี้นะก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกการติดเชื้อ พวกนี้คือส่วนใหญ่เข้าไปดีๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าไปได้เชื้อข้างใน โรคแรกเลยนะคะ ก็คือนี่แหละวัณโรคค่ะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าวัณโรคอ่ะมันขึ้นตาได้นะ คือบางคนเขาก็จะมาแค่แบบเห็นวุ้นดำลอยไปมา มีตาแดงอะไรนิดหน่อยนะคะ สืบไปสืบมาเป็นวัณโรคนะ เพราะว่าข้างในอ่ะวัณโรคมันชุกมาก อีกอันนึงนะคะที่เจอบ่อยแล้วเขาจะต้องมาตรวจกับหมอทุกอาทิตย์เลยนะ คือโรค CMV ขึ้นตา CMV เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสค่ะ คือมันจะชอบขึ้นตาเวลาที่เราภูมิตก เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็น HIV แล้วเขาไม่ได้กินยาเขาขาดยาเงี้ยเนี่ย CMV มันจะขึ้นเป็นรูปแบบนี้เลยค่ะ คือเส้นเลือดที่ตาเขามันจะเหมือนแบบมีหิมะมาเกาะนะ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่ารุนแรงนะคะ ก็ทำให้บอดได้เหมือนกัน ดังนั้นใครที่มีโรคตาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเข้าไปข้างในนะก็ต้องดูแลกันอย่างดีนะคะ ญาติๆอย่าลืมไปส่งยาด้วยนะคะ เพราะบอกเลยว่ามีโอกาสบอดสูง ใช้ชีวิตห่างไกลเรือนจำกันเถอะนะคะทุกคน ด้วยความห่วงใยจาก Lasikdrlookgade ค่ะ